สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play นะคะ คลิปนี้ส้มจะพาไปดูค่ะ วิธีการต่อภาษีรถประจำปีอย่างง่ายมากๆ ผ่านมือถือเครื่องเดียวค่ะ กด Play แล้วไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรานะคะจะชำระภาษีรถประจำปีเราต้องเข้าเว็บไซต์ค่ะ เพื่อชำระ ซึ่งเว็บไซต์นะคะไม่ต้องไปจำค่ะ เดี๋ยวส้มจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกเลยนะคะ จะปักหมุดไว้เลยค่ะ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะคะ เราใช้งานผ่านเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาในมือถือด้วย เพราะว่าเราเสียภาษีแค่ปีละครั้ง บางคนอาจจะไม่สะดวกโหลดแอปนะคะ ถ้าโหลดแอปมามือถืออาจจะช้า เพราะฉะนั้นเราใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ Copy link อันนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปใช้งานผ่านเว็บไซต์นะคะ เข้าผ่านโครมก็ได้ค่ะ พอเราเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะให้เราทำการลงทะเบียนก่อนสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้งานผ่านเว็บไซต์ชำระภาษีเลย ใครที่เคยใช้งานมาแล้วนะคะ มีรหัสผ่าน username password เรียบร้อย สามารถใช้รหัสผ่านเดิมได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้งานก็กดที่ลงทะเบียนสมาชิกใหม่ แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรประชาชนชื่อของเราตามที่ระบบเขาให้เลยนะคะ กรอกตามเข้าไปเรื่อยๆ ยืนยันเสร็จแล้วก็กลับมาสู่หน้านี้ แล้วก็ใช้ เลขประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ ท่านใดเคยสมัครแล้วแต่ไม่ได้ใช้งานนานลืมรหัสผ่านก็กดไปที่ลืมรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ทำตามที่ระบบเขาบอกเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ใส่เลขประจำตัว สิบสาม หลัก แล้วก็รหัสผ่านของเราที่เราตั้งไว้ค่ะ พอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้านี้ค่ะ เขาจะบอกเลยค่ะว่าใครเป็นคนเข้าสู่ระบบชื่อของเรานามสกุลของเรานะคะ ให้เราดูตรงช่องนะคะ ในส่วนด้านขวาที่เขียนว่างานบริการ เขาจะมีเขียนบอกว่าชำระภาษีประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจะชำระภาษีรถของเราประจำปีนะคะ โดยตอนนี้นะคะ รถยนต์ที่มีอายุมากกว่า เจ็ด ปี ก็คือสามารถชำระภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้ได้แล้ว รถมอเตอร์ไซค์ที่มีอายุมากกว่า ห้า ปีนะคะ ก็สามารถชำระภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ โดยรถที่มีอายุเกินนะคะ ก็จะมีข้อบังคับว่าจะต้องไปทำการตรวจสภาพรถที่ตลอ.ก่อน แล้วก็นำผลตรวจสภาพรถที่มีนะคะ ก็ ถือติดไว้แล้วก็ใช้ยืนยันว่าเราตรวจสภาพรถแล้วนะคะ ถ้าผ่านเราสามารถมาชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ทั้งมอเตอร์ไซค์และทั้งรถยนต์ค่ะ เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ กดไปที่ชำระภาษีประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ เราจะเจอหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็คือจะเป็นการบอกข้อมูลของรถนะคะ ใครที่แบบเพิ่งเคยลงทะเบียนใหม่ครั้งแรกเลยนะ ก็จะไม่มีข้อมูลตรงแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเป็นรถประเภทใดจังหวัดอะไรทะเบียนอะไรเจ้าของรถชื่ออะไร ตรงนี้จะยังไม่มีข้อมูลจะเป็นว่างเปล่าสีขาวเลย อันนี้ของส้มนะคะ เคยชำระภาษีมาแล้ว มันจะขึ้นข้อมูลเก่าทั้งหมดเลยค่ะว่าเราเคยมีการชำระภาษีเคยลงทะเบียนรถไปแล้วหรือยังมีคันไหนบ้างนะคะ ลงออกมาทุกคันเลยค่ะ คราวนี้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยนะคะ ที่จะ ลงทะเบียนรถเลยนะคะ เราต้องกดคำว่าลงทะเบียนรถก่อนค่ะ ตรงนี้ค่ะ พอเรากดลงทะเบียนรถแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดของรถเราอะค่ะ ว่าเป็นรถประเภทใดนะคะ อยู่จังหวัดอะไร ทะเบียนอะไร ชื่อเจ้าของรถเป็นอะไรนะคะ แบบนี้ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วทั้งหมด เราก็กดคำว่าบันทึกค่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นกลับมาในหน้าแถบเมื่อสักครู่ค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะเสียภาษีรถคันไหนนะคะ เราก็ติ๊กถูกตรงคำว่าเลือกค่ะ ด้านซ้ายมือสุดจะมีลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเสียภาษีรถคันไหนนะคะ พอติ๊กถูกเข้าไปมันจะมีแถบสีเหลืองขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดคำว่ายื่นชำระภาษีค่ะ ตรงด้านขวามือสุดกดเข้าไปเลยค่ะพอเราเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีเงื่อนไขสำหรับการชำระภาษีค่ะ เป็นข้อๆ เราก็อ่านสักนิดนึงนะคะว่ารถแต่ละประเภทนะคะ เขากำหนดอะไรบ้าง การติดแก๊ส หรือว่าการที่รถคันไหนต้องเสียภาษีนะคะ ถ้าเราอ่านเสร็จสรรพแล้วนะคะ เราก็กดคำว่ายอมรับค่ะ ซึ่งการเสียภาษีล่วงหน้านะคะ จะทำได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันก่อนวันครบกำหนดชำระภาษีนะคะพอเรากดเข้าไปก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ เป็นข้อมูลการชำระภาษีก็คือของรถเราเขาจะบอกหมดเลย รถของเราทะเบียนอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ วันที่เสียภาษีวันไหน แล้วก็จะหมดอายุหรือว่าสิ้นสุดภาษีเนี่ยครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเป็นข้อมูลเรื่องพรบค่ะ พรบนะคะ ถ้าท่านใดซื้อมาแล้วหรือซื้อพรบพ่วงกับประกันรถชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม อะไรก็แล้วแต่ที่เราซื้อพรบมาด้วยนะ เราก็ติ๊กคำว่ามีแล้วค่ะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้มีพรบก็ไม่ต้องวิ่งหาซื้อนะคะ สามารถซื้อพรบออนไลน์ตรงนี้ได้เลย เราก็เลือกคำว่าซื้อพรบออนไลน์ค่ะ อย่างเคสของส้มนะคะ คือมีพรบแล้วส้มจะติ๊กคำว่ามีแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องใส่ข้อมูลพรบที่เรามีอยู่ในมือของเรานะคะ ว่าเป็นพรบของบริษัทประกันอะไรนะคะ เลขกรมธรรม์ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่เลขตรงกรมธรรม์นะคะ ที่อยู่ในใบพรบของเรานั่นเอง แล้วก็สิ้น สิ้นสุดความคุ้มครองนะคะ ก็คือวันไหน แล้วก็กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะเลขกรมธรรม์นะคะ ต้องกรอกให้ถูกเลย เพราะว่าตัวเลขตัวหนังสือมันจะค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็ค่อยๆดูไป กรอกให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างมาดูว่าเราต้องเสียภาษีรถของเราอะเป็นเงินกี่บาทค่ะ อย่างของส้มนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกมาเลยว่าจำนวนเงินที่ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ มีเงินเพิ่มไหมแบบภาษีขาดไปหรือเปล่าเงี้ยของส้มก็ไม่มี แล้วก็จะมีค่า เอกสารค่าจัดส่งเอกสารนะคะ ที่เขาจะส่งมาที่บ้านเราเนาะ แล้วก็รวมทั้งหมดเท่าไหร่ที่เราต้องชำระ แล้วหลังจากนั้นนะ ถ้าเราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยก็กดไปที่กรอกสถานที่จัดส่งเอกสารค่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าให้เรากรอกข้อมูลที่จะจัดส่งเอกสารก็คือจัดส่งเอกสารที่เราชำระภาษีนั่นเองเนาะ ก็คือให้เราใส่ไปเลยว่าเราต้องการให้ส่งที่ไหนนะคะ เราก็สามารถระบุเข้าไปในนี้ได้เลย พอบันทึกเรียบร้อยกรอกข้อมูลเรียบร้อยตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วเราก็จะไปเลือกวิธีการชำระเงินกันค่ะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็จะบอกหมดเลยว่ามีรายละเอียดการชำระเงินกี่บาทรวมทั้งหมดนะคะ ช่องทางการชำระเงินก็มี สาม ทางคือชำระผ่านหักบัญชีธนาคารนะคะชำระผ่านบัตรเครดิต แล้วก็ชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการของส้มนะคะ ก็จะสะดวกเป็นชำระผ่านการแบบธนาคารแอป Mobile Banking นะคะ ส้มก็จะเลือกผ่านทางหักบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ ของส้มนะคะก็จะจ่ายผ่านแอปกรุงไทยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่แอปกรุงไทยของเราอะค่ะ แล้วก็พิมพ์จ่ายบิลแล้วก็ค้นหาไปเลยนะ ที่ค้นหาว่ากรมการขนส่งทางบกเนี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลขนี้เลยนะคะ เหมือนที่ส้มแสดงให้ดูในหน้าจอ แล้วก็กดชำระค่ะ โดยเราใส่หมายเลขอ้างอิงอะค่ะ ที่เขาให้มาตอนที่เรานะคะ กดว่าเราจะเลือกชำระผ่านช่องทางไหนค่ะ พอเรากดชำระเรียบร้อยเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรอนะคะ ผลการอนุมัติการตรวจสอบการชำระเงินของเราซึ่งปกติก็จะไม่เกิน ห้า วันนะคะ แต่ของส้มเนี่ยที่ทำมาต่อมา สอง ครั้งแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สอง วันค่ะ ก็จะรู้ผลแล้วว่าสถานะการ ชำระเงินการชำระภาษีของเราเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งนะคะ เอกสารใบที่เราเสียภาษีนะคะ ภาษีรถประจำปีนะส่งมาให้ที่บ้านเราตามที่อยู่เลย จริงๆ คือไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เราก็จะได้เอกสารจากกรมการขนส่งทางบกแล้วค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นวิธีการชำระภาษีรถแบบออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวเห็นไหมคะว่าไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันให้ยุ่งยาก ให้หนักเครื่องมือถือของเราก็สามารถชำระภาษีรถออนไลน์ได้ รถที่มีอายุเกินกว่ากำหนดเพียงแค่นะคะ ไปตรวจสภาพรถก็ยังสามารถนะคะมาชำระภาษีผ่านช่องทางออนไลน์ของกรมการขนส่งทางบกได้ค่ะ ง่ายสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเดินทางไปที่ขนส่งด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมของส้มนะคะ ที่บางทีส้มอาจจะไม่ได้ลงในช่อง YouTube Channel นะคะ สามารถเข้าไปติดตามนะคะ ผ่านทาง ไลน์ Boom ส้มสาระดี Let's Play ได้ด้วยค่ะ เพราะส้มจะมีคลิปต่างๆเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์นะคะ ลงในนั้นด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ส้มและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ